สวัสดีครับ ผม Graphic2B นะครับ ในวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนทุกคนนะครับ มา ช่วยในเรื่องของการคิดนะครับ ว่าแบบสมมุติเนี่ยเราอยากจะสร้างระบบมาหนึ่งระบบนะครับ เราต้องมีหน้าอะไรบ้างในระบบของเรานะครับ ซึ่งผมเจอคำถามนี้มาเยอะมากเลยนะครับว่าอยากจะสร้างระบบหนึ่งระบบเนี่ยต้องมีหน้าอะไรบ้างนะครับ หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าต้องทำยังไงนะครับ ใครอยากลงห้องพักฟรีนะครับ ลงได้ที่ Website holotel.com เลยนะครับ โอ้โห Website เขาสวยงามมาก รายละเอียดครบนะครับ พร้อมรับเอเจนต์ที่สนใจจะลงห้องนะครับ ลงฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาเริ่มจากการ ยกตัวอย่างว่าผมจะสร้างระบบโพสต์มาหนึ่งระบบแล้วกันนะครับ เราก็ต้องมา ให้ทุกคนเนี่ยเอากระดาษมาเขียนก็ได้นะครับ หรือว่าเขียนในคอมเขียนในกระดาษได้หมดเลยนะครับอย่างผมเขียนในคอมให้ดูแล้วกันนะครับ โอเค เริ่มแรกเนี่ยสมมุติว่าผมสร้างระบบโพสต์มาหนึ่งระบบนะครับ ระบบโพสต์ต้องมีอะไรบ้างครับ ต้องมีหน้าที่เอาไว้คิดเงินถูกไหมครับ สมมุติว่าตัวกรอบสีเทาเนี่ยมันคือหน้าแล้วกันนะครับ โอเค ส่วนปุ่มสีขาวเนี่ยมันคือตัวรูปภาพถูกไหมครับ ที่เป็นระบบโพสต์เอาไว้คลิก เมนูอาหารนะครับ ในหน้านี้ต้องมีอะไรบ้างไหมครับ เวลาเราคิดเงินเนี่ยนะครับ เรากดอาหารเนี่ยมันต้องมีบอกรายการอาหารถูกไหมครับ ว่าเลือกรายการอะไรไปราคากี่บาทถูกไหมครับ เราอาจจะวางตรงนี้เนี่ยไว้ทางฝั่งขวาก็ได้เนาะว่าแบบ ตอนนี้เมนูของเราเนี่ยมีเมนูอะไรบ้างที่เราเลือกไป ราคารวมทั้งหมดกี่บาทนะครับ โอเค เราก็ได้มาแล้วหน้าแรกเดี๋ยวผมขอเขียนก่อนแล้วกันนะครับ ว่าหน้านี้เป็นหน้าที่เอาไว้ เป็นหน้าคิดเงิน ต่อไปเราลองมาคิดต่อดูครับว่าสมมุติเนี่ยถ้าเกิด ตอนนี้เนี่ย ร้านเราเนี่ยมี6เมนูถูกไหมครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเพิ่งคิดเมนูใหม่ได้ ชื่อเมนูว่า กะเพราโบราณนะครับ คิดสูตรเมื่อวานบอกโบราณไว้ก่อนนะครับอย่างนี้ เราก็ต้องมีหน้ามาเพิ่มเมนูอาหารถูกไหมครับ แสดงว่าเราก็ต้อง copy หน้านี้มาอีกหนึ่งหน้า มาสร้างหน้าที่เอาไว้ทำเป็นตัวจัดการเมนูอาหารนะครับ ผมว่าเป็นหน้า จัดการอาหาร ซึ่งในหน้านี้ต้องมีอะไรบ้างไหมครับ ต้องมีเมนูอาหารทั้งหมดของเราถูกไหมครับ เราอาจจะสร้างเป็นตารางก็ได้นะครับ สมมติว่านี่คือตาราง แล้วกันนะครับ เป็นโรอย่างนี้เนาะ มี6เมนูถูกไหมเดี๋ยวก๊อปให้ครบ6เมนูแล้วกัน ตอนนี้มันมี6เมนูนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราอยากจะเพิ่มเมนูเนี่ยต้องมีอะไรครับ ก็ต้องมีปุ่มเพิ่มเมนูอีกหนึ่งปุ่มถูกไหม เดี๋ยวย้ายลงมาหน่อย แล้วปุ่มเพิ่มเราจะเอาไว้ตรงไหนล่ะครับ เราก็อาจจะแบบ ตั้งไว้ตรงนี้ก็ได้นะ เป็นปุ่มเพิ่มเนี่ย ปุ่มนี้ปุ่มสีขาวปุ่มนี้เป็นปุ่มเพิ่มเมนูนะครับ พอเราคลิกปุ่มเพิ่มเมนูมันต้องไปไหนต่อครับ ต้องไปหน้าของการเพิ่มเมนูถูกไหมครับ เราก็อาจจะมา copy หนึ่งหน้านะเป็นหน้าใหม่ เป็นหน้า เพิ่ม เมนูอาหารอย่างนี้นะครับ แล้วในหน้าเพิ่มเมนูอาหารต้องมีอะไรบ้างไหมครับ ก็ต้องมีรายละเอียดของอาหารถูกไหมครับ มีในเรื่องของ ชื่ออาหารชื่ออะไรนะครับ ราคากี่บาท รูปภาพ ของอาหาร สมมติว่านี่คือรูปภาพนะครับ แล้วก็อาจจะมีปุ่มเพิ่ม1ปุ่มนะครับ สมมติว่านี่คือปุ่มเพิ่มแล้วกัน อยู่ฝั่งขวาเนาะ ส่วนปุ่มยกเลิกกันอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ อะไรประมาณนี้ นะฮะ พอเพิ่มเสร็จปุ๊บ เราก็กลับไปที่หน้าจัดการอาหาร แล้วก็ขึ้นมาเป็นเมนูที่ 7 อย่างนี้นะครับ พอเพิ่มเสร็จแล้ว เมนูของเราก็จะถูกไปเพิ่มตรงนี้ด้วยถูกไหมครับ เป็น 7 เมนู ครบนะครับ ต่อไปลองมาคิดต่อดูสิครับว่า ระบบโพสเนี่ย เวลาเราคิดใช่ไหมครับ คิดเมนูเนี่ย ตึ๊ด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 สมมุติราคา 200 บาท มันต้องมีกระบวนการหรือว่า process อะไรต่อครับ ก็คือในเรื่องของการคิดเงินถูกไหมครับ แสดงว่าต้องมีปุ่มหนึ่งปุ่มมาให้เขาเป็นปุ่มคิดเงินนะครับ เราก็ต้องวางปุ่มตรงนี้ วางไว้แบบร่างก่อนคร่าวๆนะครับ ว่าอันนี้คือปุ่มคิดเงินแล้วกัน พอคิดเงินเสร็จปุ๊บ ต้องไปไหนต่อครับ แล้วก็บอกว่า อาจจะเป็นการบันทึก transaction แล้วก็ออกสลิปให้เขา อันนี้คือสมมตินะครับ สมมุติว่าผมบอกว่าพอกดปุ่มนี้เนี่ย เราอาจจะแบบบันทึก transaction แล้วก็ไป print slip ให้เขา อาจจะต้องมีหน้าหนึ่งหน้านะ เป็นหน้าที่บอกว่าเป็นหน้า print slip เราก็ให้หน้านี้เป็นหน้า print slip เลยนะครับ หน้า print slip ซึ่งในหน้านี้ก็ต้องมี ข้อมูลของ เมนูอาหารที่เรากดไปถูกไหมครับ ว่ากี่บาทกี่บาทกี่บาทอย่างนี้ถูกไหม คราวนี้นะครับ พอเรามีการเจนเลข สมมุติรายการที่ สมมติเป็นเลขมั่วๆนะครับ เป็นเลขรายการแล้วกัน สมมุติว่านี่คือเลขรายการของ สลิปใบนี้นะครับ เราก็ต้องมาคิดแล้วว่า ถ้าเกิดเรามีการบันทึก transaction เกิดขึ้นเนี่ย เราจะไปดูประวัติการทำรายการยังไงนะครับ ถูกต้องไหม เพราะถ้าเกิดเราไม่มีหน้าที่เอาไว้จัดการ ตัวรายการเนี่ย เราก็ดูประวัติไม่ได้ ถูกไหมครับ แสดงว่าเราก็ต้องมีหน้าหน้าหนึ่งที่เอาไว้ดูประวัติทั้งหมด ถูกไหมครับ เราก็อาจจะมาสร้างหน้าหนึ่งหน้ามาอีกนะครับ เป็นหน้า ประวัติรายการ อย่างนี้ ซึ่งก็จะมีอารมณ์ประมาณเป็นตารางเหมือนอย่างนี้เลยนะครับ Copy มาเลย เป็นอย่างนี้ บอกว่าวันนี้เนี่ยมีรายการอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ สมมุติลูกค้าคนแรกเข้ามานะครับ เข้ามาคลิก 1 2 3 200 บาทปุ๊บ กด print slip เขาจบปุ๊บ ก็มาเกิดประวัติรายการตรงนี้ 1 รายการ ต่อไปลูกค้าคนที่ 2 เข้ามาอีกนะครับ สั่งแค่รายการเดียว 10 บาท กดพิมพ์สลิปปุ๊บนะครับ มันก็เกิด transaction ที่ 2 เกิดขึ้นมาละ ประวัติก็มีประวัติที่ 2 นะครับ คราวนี้ลองคิดต่อดูอีกครับว่า สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเจ้าของร้านเขาอยากจะดูว่า เอ้ย ไอ้วันนี้เนี่ยเขาขายอะไรได้บ้างนะครับ สมมุติว่าเขาอยากรู้ว่ารายการที่ 1 เนี่ยเขาขายอะไรไปบ้างนะครับ ก็ต้องมี 1 หน้าถูกไหมครับว่าแบบรายการนี้เนี่ยขายอะไรไปบ้างนะครับ ก็ต้องมี 1 หน้ามาดูรายละเอียดของประวัติรายการนะครับ รายละเอียด ประวัติรายการ ซึ่งในหน้านี้นะครับจะเป็นการบอกว่าในรายการที่ 1 รายการนี้นะครับเขามีการสั่งเมนูอะไรไปบ้างนะครับ แล้วก็จะบอกว่าคนแรกสั่ง 2 รายการอย่างนี้นะครับ พอกดไปปุ๊บ กดรายการที่ 2 คนที่ 2 สั่งแค่ 1 รายการถูกไหม ก็อาจจะขึ้นรายการแค่รายการเดียว อะไรประมาณนี้นะครับสุดท้ายมาดูกันอีกนะครับ สมมุติความต้องการของระบบเนี่ยเขาบอกว่าอยากจะให้ระบบของเขาเนี่ยเป็นระบบปิดนะครับ ใช้กันแค่ภายในองค์กรเราต้องคิดแล้วนะครับว่าแสดงว่าระบบของเราเนี่ยต้องมีการเข้าสู่ระบบนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนนะครับ ว่าเราเนี่ยคือใครเราอาจจะมีหน้าล็อกอินมาก็ได้นะครับ เป็นอีกหนึ่งหน้าผมก็มาอีกเป็นหน้าล็อกอินหน้าเข้าสู่ระบบซึ่งในหน้านี้ต้องมีอะไรบ้างครับ ต้องมีinput ให้เขา 2 ตัวถูกไหมเป็นตัวที่เอาไว้กรอก username กรอก password แล้วก็ปุ่ม login อย่างนี้นะครับ พอก็กรอก username กรอก password เสร็จปุ๊บ login เสร็จปุ๊บ ก็อาจจะเด้งมาหน้านี้ก็ได้นะครับ คราวนี้ผมมีโจทย์มาให้ทุกคนอีกหนึ่งโจทย์นะครับ ลองคิดดูว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดเขาอยากจะไปหน้านี้ไปหน้าจัดการอาหารก็ต้องกดปุ่มไหนครับ ไม่มี <laughs> เขาไม่มีปุ่มถูกไหมฮะเราอาจจะสร้างปุ่มตรงนี้มาให้เขาก็ได้อีกหนึ่งปุ่มนะครับอย่างเช่นคลิกปุ่มนี้นะครับ ก็อาจจะไปหน้าจัดการอาหารนะครับ คลิกเดี๋ยวย้ายก่อน อาจจะแบบคลิกปุ่มแรกนะครับ ไปหน้าจัดการอาหาร คลิกปุ่มที่ 2 ไปหน้าประวัติรายการนะครับอ้าวแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเขากดคลิกปุ่มแรกนะครับ มันอยู่หน้าจัดการอาหารแล้ว แล้วถ้าเกิดเขาอยากจะกลับไปหน้าคิดเงินนะต้องทำยังไง <laughs> นะครับ เราอาจจะสร้างเมนูมาหนึ่งตัวก็ได้นะครับ อยู่ฝั่งซ้ายตรงนี้ หรือว่าเป็นปุ่มง่ายๆก็ได้อยู่ตรงนี้นะครับ บอกว่ากลับไปหน้าคิดเงินตรงนี้นะก็คลิกตรงนี้ปุ๊บก็ไปหน้าคิดเงิน อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดเขาอยากจะอยู่หน้านี้เขาอยู่หน้าคิดเงิน แล้วเขาอยากจะออกจากระบบ ต้องกดปุ่มไหนนะครับ ไม่รู้ <laughs> เราก็อาจจะสร้างปุ่มมาอีกหนึ่งปุ่มนะ เป็นปุ่ม log out ตรงนี้ก็ได้นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ เป็นหลัก เป็นวิธีการคิดว่าระบบของเราหนึ่งระบบเนี่ยต้องมีหน้าอะไรบ้างนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้วิธีการคิด พวกหน้าหรือว่า flow ตรงนี้นะครับ ลองให้ทุกคนนะครับ ผมให้ทุกคนเป็นการบ้านนะครับ ลองไปคิดมาหนึ่งระบบว่าทุกคนอยากจะทำระบบอะไรนะครับ แล้วลองคิดเหมือนผมเลย อย่างเช่น ผมทำเว็บขายของมาหนึ่งเว็บ นะครับ เว็บขายของมันต้องมีอะไรบ้างครับ มีหน้าหน้าหนึ่งที่เป็นหน้าของการ ขายสินค้าทั้งหมดถูกไหมครับ ลองคิดต่อว่าถ้าเกิดเราเป็นลูกค้า เราต้องทำอะไรต่อครับ ต้องคลิกเข้าไปเพื่อไปดูว่าสินค้าชิ้นนี้มันมีรายละเอียดอะไรบ้างถูกไหมครับ พอเสร็จปุ๊บมีอะไรต่ออีกครับ เขาสมมติบอกเขาบอกว่าชิ้นนี้สวยดีนะครับ อยากจะซื้อชิ้นนี้ เขาต้องคลิกปุ่มปุ่มหนึ่งที่เป็นปุ่ม หยิบใส่ตะกร้าหรือว่าซื้อสินค้าถูกไหมครับ ก็ต้องไปที่หน้า ตะกร้าสินค้าของเขาว่าเขามีอะไรบ้าง นะครับแล้วต่อไปยังไงต่อ เขาก็ต้องบอกว่า สมมติราคา 500 บาท เขาต้องคลิกปุ่มชำระเงินนะครับ อาจจะเป็นอีกหนึ่งหน้าบอกว่าชำระเงินผ่านช่องทางนี้ ช่องทางนี้ ช่องทางนี้นะครับ กี่บาท พอเขาชำระเงินเสร็จปุ๊บ ต้องอะไรครับ ต้องไปดูว่าเขาประวัติการทำรายการเนี่ยเขาสั่งอะไรไปนะครับ ประมาณนี้เราลองคิดต่อไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็อยากจะฝากการบ้านให้ทุกคนเนี่ยไปคิดระบบมาหนึ่งระบบ แล้วก็ลองคิด flow อย่างนี้ขึ้นมาดูนะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามคลิปใหม่ๆที่ช่อง Graphic2B ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ